<laughs> เจ๊จ้อ เอ็นดูแกเอ็นดูแกค่ะเอ็นดูแก เอ็นดูแก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใช่ค่ะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ได้บุญ ก็ว่ากันไปค่ะก็ว่ากันไป รถใครวะ ดีแล้วค่ะคุณแพรรี่ ภารกิจสำเร็จแยกย้ายใช่ สงสารแก เขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นแหละค่ะไลฟ์สไตล์เขาไม่ได้คิดอะไรแล้ว แล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้คิดอะไรแล้ว คนเขาอายุเท่านั้นแล้วอะ เขาอายุแค่นั้นเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วไงชีวิตเขาอะจริงนะบางทีบางคนมันเจออะไรที่มันสุดๆชีวิตแล้วอะมันจะไม่อยากอะไรละ มันจะไม่อยากดิ้นรนไม่อยากทำอะไรแล้วเจ๊จ้อประสบการณ์เขาโชคโชน อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยนะพูดแบบความเป็นจริงคือ ประสบการณ์แกมันโชคโชนแกผ่านอะไรไปหมดแล้วคนเคยอยู่คุกอยู่อะไรมามันปรงนะ มันปรง มันทำให้ปรงกับชีวิตแกรู้สึกว่า มันผ่านที่สุดของที่สุดมาแล้วอะเข้าใจไหม มันแค่รู้สึกว่าอยู่ไปวันๆก็พอแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรมาก เข้าใจ feeling เข้าใจ feeling คน <coughs> ผ่านอะไรมาเยอะก็จะเป็นแบบเนี้ย มันเหมือน มันเห็นสัจธรรมมันนะ มันเห็นสัจธรรม มันเห็นสัจธรรมเนี่ย เรื่องผู้ชายก็แบบผ่านมาแล้วทุกรสชาติแล้ว แบบมีคู่ก็ผ่านมาแล้วแบบ อะไรก็ผ่านมาแล้ว ที่สุดท้ายแล้วก็ มันจะเป็นสัญชาตญาณของการ save ตัวเอง คนเรามันจะมีสัญชาตญาณอันหนึ่งนะสัญชาตญาณของการ ปกป้องตัวเองเขาเรียกว่าสัญชาตญาณของการปกป้องตัวเอง สัญชาตญาณของการปกป้องตัวเองคือถ้า อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ ตัวเองต้องไปอยู่ในภาวะที่ทุกข์ใจอ่ะจะไม่เอาจะไม่ไป จะไม่ไป ฉะนั้นบางคนไม่ต้องไปแปลกใจว่าทำไมเขาดูเห็นแก่ตัวจังวะ ทำไมคนนี้ดูเห็นแก่ตัวจังเลยวะทำไมคนนี้ถึงดูแบบ แย่จังเลยวะนั่นแหละมันเป็นภาวะของการ save ตัวเอง เพราะมันเจออะไรมามันโดนอะไรมามันก็เลยแบบ เลือกที่ จะอยู่ในจุดที่ทำให้ตัวเองทุกข์น้อยที่สุด คิดมากน้อยที่สุด นั่นคือวิธีที่เจ๊จ้อทำดิฉันไม่ได้เรียนจิตวิทยามานะแต่ดิฉันสามารถ มองแล้วก็อธิบายได้ว่าทำไมคนบางคนถึงเลือกเป็นแบบนั้นคนบางคนถึงเลือกทำแบบนั้นคนถึงเลือกเป็นแบบนี้ <coughs> เพราะว่ามันมีภูมิหลัง เพราะว่ามันมี ปูมหลังที่มาไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราไม่สามารถจะเอาวิธีคิดแบบเราไปมองคนอื่นได้นะวิธีคิดมันจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวเหมือนประสบการณ์ของเราก็ใช้ได้เฉพาะกับตัวเรา แชร์ให้คนอื่นฟังได้แต่มันจะไม่สามารถเอาไปตัดสินหรือเอาไปใช้กับคนอื่นได้แบบเป๊ะๆเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคน
โทรศัพท์ลูก
วิถีชีวิต มันต่างกันมันต่างกัน ไม่ต่างกัน มันต่างกัน ก็นั่นแหละ <coughs> ใช่ค่ะจริงค่ะ โอ้ดิฉัน ไลฟ์นานมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะคะทุกคนอีกสักแป๊บนึงจะไปละ วันนี้จะวิ่งแต่วิ่งดึกๆสัก5 ทุ่มจะวิ่งนิดนึง ออกกำลังกายหน่อย คุณแพรรี่พูดให้ฟังฟังแล้วเข้าใจ ตั้งแต่เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่บรรลบก่อนส่งอะไรให้มา โอเคค่ะ ใจเขาใจเราเนาะ ได้รับกาแฟแล้วค่ะขอบคุณนะคะกาแฟหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่ 2-3 กล่องมั้ย จะไม่ขายจงหมดนะคะจะเก็บไว้ ด้วยส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ เพราะว่า เอาไว้แจก แฟนไปเที่ยวคุณแพรรี่ห่วงไม่ค่อยนะคะถ้าเป็นฟอร์ดไม่ค่อย มันก็แล้วแต่คนด้วยเป็นฟอร์ดไม่ค่อยเพราะว่าฟอร์ดไม่ค่อยมีเรื่อง จุกจิกอย่างเงี้ยไม่มีเขาไม่มี ดิฉันน่ะไม่ค่อยห่วงแฟนดิฉันห่วงคนอื่นมากกว่า <laughs> ห่วงคนอื่นมากกว่า ห่วงคนอื่นมากกว่า แต่แฟนไม่ค่อยห่วง แล้วเขาไปกับใครเขาก็รายงานตลอดที่นางโทรมาวันนี้ไม่ใช่รายนางจะขอไปเที่ยว ก็จะขอไปเที่ยวแต่ก็ดีนะเขาไปไหนเขาขอนะถ้าเขาไปแบบเขาจะขอเรื่องที่แบบว่าที่เขาไปที่เขารู้ว่าเขาจะต้องไปแบบเหมือนไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องมีดื่มบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยอ่ะ เขาจะขอแต่ถ้าไปแบบทั่วไปเขาไม่ได้ขอนะ เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าแบบไปกับเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องมีดื่มบ้างนิดหน่อยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะขอ ถ้าไปแบบมีดื่มมีอะไรบ้างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขา เราต้องเข้าใจเขาอะ เราอยู่กับเพื่อนสังคมเพื่อน เขาก็มี เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเขา เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเขา แต่ว่าชีวิตเขามันมีหลายส่วน มันก็เหมือนกันนั่นแหละเขาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเราชีวิตเราก็มีหลายส่วน มันต้องมองให้เห็นนะคะ ชีวิตคู่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งคนเราชีวิตมันมีหลายส่วน เขาก็มีพ่อแม่ ใช่ไหมมีเพื่อน มีเยอะอะคนเรามันมีหลาย part หลายส่วนมันต้องเข้าใจ มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะถ้าไม่เข้าใจมันก็จะยุ่ง นะมีความชื่นชอบส่วนตัว เราไม่ชอบเราก็ต้องเข้าใจเขา เราไม่ชอบเขา ก็ต้องชอบเขาก็ต้องเข้าใจเรา <coughs> ใช่ไหมทุก คน เข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่าคนเป็น แฟนกันมันจะต้องแบบ ตามกันแบบ 100% มันไม่ ได้ มันไม่ได้เรื่องไหนที่มันไม่ได้เป็นปัญหาเป็นความชื่นชอบเป็นรสนิยมส่วนตัว ที่มันไม่ได้เป็นที่เรามองแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาเราก็ต้องเข้าใจเขา เราก็ต้องเข้าใจเขา เช่นแฟนดิฉันเขาจะเป็นคนชอบเที่ยว เขาเป็นคนชอบเที่ยวเขาเป็นคนชอบ สังคมกับเพื่อนชอบความสนุกเขาเป็นวัยรุ่นอยู่เขาชอบสนุกรักสนุก ชอบปาร์ตี้แต่กับเพื่อนนะไม่ได้ปาร์ตี้แบบเข้าผับเข้าบาร์เขาไม่ได้เข้าอย่างนั้นนะ ชอบไปเนี่ยอย่างเงี้ยไปดูบอลดูแข่งรถ ดูคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขามันเป็น feeling ของวัยรุ่น เราจะไปห้ามเขาไม่ได้นะ ไปห้ามเขาไม่ได้นะ เราไม่ชอบมันก็เรื่องของเราเราไม่ชอบเราก็แค่ไม่ไป อันไหนที่เราไม่ชอบจริงๆเราไม่ไปเราก็ไม่ไปแต่เราจะไปห้ามเขาไม่ให้เขาไปมันไม่ได้ ไม่ได้มันก็เรียกมันเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัวของใครของมัน ใช่ไหมทุกคน ชบาดูอะไรอ่ะ ชบาดูอะไรอ่ะลูก ชบา ชบา อ่ะ900คนนี่ทำอะไรกันอยู่คะ3 ทุ่มแล้วเนี่ย3 ทุ่มแล้วทำอะไรกันอยู่ ที่เขาบอกเขาโทรมาแล้วดิฉันไม่รับไง ดิฉันไม่รับเพราะว่า ดิฉันกำลังอันนี้อยู่ กินข้าวง่าย เมื่อกี้เห็นอันนี้เห็นโอ่งอันนี้ว่าจะสั่งโอ่งมาใส่บัวหน้าบ้านเดี๋ยวโอ่งสวยเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เห็นแวบๆ ปิดร้านนั่งพักตามดูคู่รัก กำลังจะนอน แต่เดี๋ยววันนี้จะวิ่งนะคะดึกๆจะต้องวิ่งสักนิดนึง เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าไลฟ์นานแล้วจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะอย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าไลฟ์นานแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ เดี๋ยวค่อยเจอทำใหม่เดี๋ยววิ่งเสร็จอะไรเสร็จถ้าไม่ง่วงเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ